พ่อหนุ่ม หิวเหรอถ้างั้นเดี๋ยวป้าแบ่งให้นะ
เออ ผมไม่ใช่ขอทานครับ
อุ้ย อุ้ย ไม่ใช่ป้าไม่ได้จะให้กินฟรี ช่วงเนี้ยป้าเจ็บเอวอ่ะ อืมเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพ่อหนุ่มเนี่ยช่วยป้า กวาดพื้นนะเดี๋ยวป้าเนี่ยแบ่งให้นะ
ป้า ชีวิตไอ้น้องคนนี้มันน่าสงสารมากเลยนะ ผมได้ข่าวว่าแม่มันมีชู้แล้วก็หนีตามกันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ส่วนพ่อมันทำธุรกิจ แล้วก็ล้มละลายเจ๊งไม่เป็นท่าเลย ตอนเนี้ย ไอ้น้องมันก็ไม่มีที่อยู่เพราะบ้านมันอ่ะเอาไปจำนองใช้หนี้หมดแล้ว ตอนเนี้ยดูทรงไม่มีทั้งบ้านแล้วไม่มีที่ไปด้วย ยังไงป้าช่วยมันหน่อยแล้วกัน
พ่อหนุ่ม งานป้าเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะ แต่ป้านะปวดเอวปวดหลังมากเลยอะถ้ามาช่วยงานป้าเนี่ยนะป้าจะให้ทั้งอาหารแล้วก็ที่พักเลยนะ ฟีฟ่าเดี๋ยวเธอนอนห้องนี้นะ แล้วป้าเนี่ยไม่มีเงินเดือนให้หรอกนะ แต่จำไว้เลยนะว่าป้าเนี่ยไม่ชอบคนขี้เกียจห้ามขี้เกียจล่ะ
แม่เดี๋ยวเย็นนี้ แม่ แม่เอาไปขอทานมาจากไหน
พูดอะไรแบบนั้นเนี่ยเขาชื่อฟีฟ่า แล้วเราอะทำการบ้านยัง เออเดี๋ยวฉันน่าจะไปซื้อของก่อนนะ เออ แล้วก็ลูกชายฉันเนี่ยชื่อโอโซนถ้าไงก็ทำความรู้จักกันไว้แล้วกัน ดีนะที่ฉันเก็บเงินเอาไว้นิดเดียวอะ
เออเมื่อวานผมยังกวาดไม่เสร็จครับเมื่อเช้าเลยรีบไปแต่เช้าเลย แต่โอ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ยุ่งเลยครับผมไม่ได้แตะมันจริงๆนะ
เฮ้ยฟีฟ่าเดี๋ยววันนี้เราไป
นี่เอาลูกบาสมาจากไหนอะ
ก็แม่ไม่เคยซื้อให้ผมอ่ะเพื่อนผมมีกันหมด
นี่แกที่อ่านขโมยเหรอฮะโอโซนนี่ฮะอย่าหนีนะโอโซน
เอ่อป้าครับ ผมว่าเงินเนี่ย เราไปฝากธนาคารได้นะครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ย ใช้โทรศัพท์เนี่ยสแกนจ่ายก็ได้
โอ้ยไอเรื่องแบบนี้ป้าไม่รู้เรื่องหรอก เอาไว้ฟีฟ่าค่อยสอนป้าแล้วกัน
ได้เลยครับ
นี่โอโซนลูกชายป้าเนี่ยมันเป็นคนไม่ค่อยได้เรื่อง ยังไงก็อย่าไปถือสาเลยละกันอ๋อ เงินเนี่ยเก็บเอาไว้ให้ป้าด้วยนะเพราะไหนๆฟีฟ่าเนี่ยก็กินอยู่ที่บ้านป้าอยู่แล้วอ่ะป้าก็ฝากดูแลเงินนี่ด้วยแล้วกันป้าไม่อยากเก็บไว้กลัวมันจะหายอ่ะ
เอ่อป้าครับ เรารู้จักกันแค่ไม่กี่วันเองอะ คุณป้าไม่กลัวว่าผมเนี่ย จะหลอกเอาเงินไปไหนแล้วครับ
โอ้ยเงินแค่นี้เองถ้าเกิดว่ามันหายเนี่ยก็ถือว่าป้าเนี่ยดวงซวยกันแล้วกันไปเข้าบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้
โอโซนแกทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยได้ไหมฮะโอ้ยวันๆเอาแต่เที่ยวเล่นเนี่ยฮะเนี่ยดูฟีฟ่ามันมั่งมีแต่คนชมเรียนดีทำงานดีทำไมไม่ทำให้แม่ชื่นใจบ้างฮะ
โอ้โอ้ แล้วทีแม่อะเอาเงินไปส่งไอ้ขอทานนั่นเรียนอ่ะเงินเราแทบจะไม่มีเก็บแล้ว
อืม
โอ้ยโอ้ย
ปากถ้าพูดไม่เป็นก็ไม่ต้องพูดเข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยเข้าบ้าน
โอ้ โอ้ยโอ้ย แม่ผมเจ็บแม่
ไปเลยไม่ต้องพูด ฟีฟ่ากินซาลาเปานี่เยอะๆนะเจ้านี้อร่อยมากเลย
เงินป้าผมเอาไปลงทุนแล้วนะครับ
ฮะ นี่มึงขโมยเงินแม่กูเหรอ
อืม นี่เงินเนี่ยแม่เป็นคนให้เขาเองฟีฟ่าเนี่ยเขามาอยู่ในบ้านเราเขาก็เปรียบเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันนั่นแหละ เงินนิดๆหน่อยๆมันจะเป็นอะไรไปฮะ
โอ้แม่ แล้วเงินผมมาไม่เห็นได้บ้างเลย
แล้วแกชื่อฟีฟ่าป่ะ เออฉันให้เงินแกไปเนี่ยนะแกก็เอาไปเที่ยวเล่นอยู่นั่นแหละ เออแล้วโดนโกงหรือเปล่า
ได้กำไรมาห้าพันครับ
ห้าพัน
ป้ารู้นะว่าฟีฟ่าเนี่ยเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถทำอะไรก็เจริญแน่ๆ <laughs> โอโซน แกนะหัดเรียนรู้จากฟีฟ่าซะบ้างนะไม่ใช่วันๆเอาแต่เที่ยวเล่น อ่ะกินเลยกินเลย มากินข้าวกัน
ฟีฟ่า ผลสอบออกแล้วนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะผลนี้ไปไว้ที่บ้าน แกนี่เป็นคนแรกในหมู่บ้านเลยนะที่สอบติดแพทย์อ่ะอันนี้มันเก่งจริงๆเลยอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ฟีฟ่าเรียนต่อมหาลัยไม่ได้นะ เข้ามหาลัยเนี่ยมันใช้เงินเยอะไม่ใช่เหรอทำไมแม่เขาหาเงินเองไปเลยอ่ะ ผมรู้นะ ว่าแม่จะบอกว่าเขาหาเงินเก่งอ่ะแต่มันก็เป็นเงินแม่ไม่ใช่เหรอที่เขาไปหมุนน่ะ แม่เลี้ยงดูเขามาตั้งหลายปี เงินนั้นอ่ะมันควรจะเป็นของเรา ถึงผมจะสอบไม่ติดมหาลัยแต่ผมก็สามารถเอาเงินของแม่เนี่ยไปหมุนได้เหมือนกัน แม่ ผมต่างหากที่ต้องดูแลแม่จนแก่ไม่ใช่มัน เฮ้ย
อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอโซนทำอะไรเนี่ยเหรอ โอโซนเก็บเงินนี่ไว้ก่อน เพราะยังไงแม่กับฟีฟ่าเนี่ยก็ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันอยู่แล้ว เลือดเนี่ยย่อมข้นกว่าน้ำ
นี่ฟีฟ่าฉันยินดีกับนายด้วยนะ ที่เลื่อนขั้นเป็นผู้อำนวยการแต่อายุน้อยๆอ่ะ อืมว่าแต่ทำไมนายถึงอยากเป็นแพทย์เหรอ
คุณป้าครับ เดี๋ยวผมสอบเข้ามหาลัยได้แล้วเนี่ยผมจะเรียนแพทย์นะครับต่อไปเนี่ยผมจะได้ดูแลร่างกายป้าที่บ้านไงครับ
ได้ แล้วป้าจะรอวันที่ฟีฟ่ามาดูแลป้านะ
สบายไหมครับ
นี่เงินผมมันไม่มีจริงๆปล่อยพวกเราออกจากโรงพยาบาลเถอะแม่ผมก็บอกอยู่ว่าสบายดีอ่ะ
แต่คุณครับผู้ป่วยในอาการหนักมากแล้วนะครับต้องรีบผ่าตัดด่วนโอกาสสำเร็จจะได้สูงขึ้น ในฐานะที่คุณเป็นลูกชายอ่ะคุณจะปล่อยแม่นอนรอความตายอย่างนี้เหรอครับ
แล้วยังไงอ่ะค่ารักษาแพงขนาดนี้จะให้ผมหามาจากไหนผมบอกเลยว่าผมไม่มี
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออคือว่า คุณป้าแกป่วยหนักอะต้องผ่าตัดด่วน แต่ว่าป้าแกไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาลูกชายก็เลยโวยวายแบบเนี้ย
ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดได้ถูกชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพร้อมผ่าตัดได้ค่ะ แต่ก่อนผ่า
ใครจ่าย
เป็นผู้อำนวยการใหม่ของทางเราค่ะ ชื่อคุณฟีฟ่าเขาเก่งมากๆเลยนะคะ
ถ้างั้นรีบพาฉันไป
คนไข้คะคนไข้คะลุกไม่ได้นะคะคนไข้คะ
ปล่อยฉันฉันจะไปหาเขา
นอนลงก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ฟีฟ่า ฟีฟ่า เงินสองแสนนี่เป็นของนาย
คุณก็มีเงินไม่ใช่เหรอครับ ทำไมไม่เอาเงินนี่ไปผ่าตัดก่อนล่ะครับ
แม่ฉันบอกว่าเงินนี้มันเป็นของนาย แม่ฉันก็เลยไม่อยากใช้
ผมไม่ต้องการมันหรอกครับ คุณเคยพูดไว้ไม่ใช่เหรอครับ ว่าผมเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เงินเนี่ย ผมก็แค่เอาไปหมุนและลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เงินของผม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฟีฟ่า
นี่แม่ ผมว่าเก็บเงินนี้ไว้ดีกว่านะแค่นี้ไม่พอหรอก
นี่หุบปากไปเลยนะ ฟีฟ่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูก
เงินสองแสนเนี่ยมันเป็นเงินของแม่ฉันที่นายเอามาหมุน เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้มันก็ต้องเป็นของพวกฉันมากสุดมันก็แค่ค่าแรงของนายแค่นั้นแหละ แม่ฉันเนี่ย เลี้ยงดูนายมาตั้งหลายปี ส่งเรียนจบอีกต่างหากนายคิดว่าเงินแค่เนี้ยมันไม่ทุเรศไปหน่อยเหรอมากสุดก็ต้องห้าแสนเว้ย
นี่พูดอะไรงั้นมานี่
แม่
ฟีฟ่าอย่าไปฟังโอโซนมันนะอันนี้เป็นเป็นเงินของฟีฟ่าแล้วก็ผลสอบ
ผมไม่ต้องการมันหรอกครับเงินจำนวนนี้ถือซะว่าผมชดเชยให้พวกคุณแล้วกันนะครับ แล้วต่อจากนี้ เราไม่มีอะไรติดค้างแล้วครับ คุณเตรียมตัวสำหรับการผ่าตัดจะดีกว่านะครับ
ฟีฟ่า
ฟีฟ่า
ผู้อำนวยการเรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
การผ่าตัดห้องสี่ห้าหกเนี่ยเป็นไงบ้าง
คนไข้ไม่ได้รับการผ่าตัดค่ะวันนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลไปดิฉันห้ามยังไงเขาก็ไม่ฟังค่ะ ผู้อำนวยการคะมีเคสผ่าตัดด่วนเข้ามาต้องรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ
นาฬิยา เดี๋ยวหมอจะหยุดงานสองวันนะยังไงเนี่ยเธอต้องโทรหาผู้ป่วยห้องสี่ห้าหกเนี่ยมาผ่าตัดโดยด่วนเลยนะถ้ามีอะไรเนี่ยโทรหาฉัน
ได้ค่ะ
ครับ
ฉันโอโซนนะเงินที่แม่ฉันให้นายไปสองแสนนะ ฉันขอเอามาเป็นเงินขวัญมั่นแต่งงานนะ เพราะว่าตอนนี้ แม่ฉันไม่อยู่แล้วอะ
อะไรนะ นี่ มันเกิดอะไรขึ้น พูดให้ชัดเจนนะ ไม่งั้นฉันไม่ให้เงินก้อนนี้หรอก
ก็ตอนนั้นแม่ของฉันไม่ไหวแล้ว และอีกอย่างเนี่ยเขาก็ไม่อยากใช้เงินก้อนนี้ของแกด้วย ฉันน่ะพูดหลายรอบแล้วนะว่าให้ผ่าตัดแต่เขาก็ไม่ยอมผ่าตัดเพราะเขากลัว ผลสุดท้ายฉันกับแม่ก็ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ฉันได้ยินมาว่า เงินก้อนนี้ แม่ให้นายไปทำธุรกิจไม่ใช่เหรอ
ฉันว่านายเข้าใจผิดแล้วนะ แม่ฉันเนี่ยใช้เงินเก็บของตัวเอง แล้ววันนั้นนายหายไปไหน
โอโซน ที่แม่พูดไปอ่ะเพราะว่าโอโซนเป็นลูกชายของแม่ แต่ว่าเงินเนี้ยมันเป็นของฟีฟ่าเขา เขาเป็นคนหาเงินมาเอง เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เงินเนี้ยในการเข้าเรียนมหาลัย
แต่แม่
ฟีฟ่าเนี่ยเขาต้องอดทนและก็พยายามอย่างสูง เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า เขาหวังมากกับสิ่งนี้ แล้วเราจะไปทำลายเขาเหรอลูก ฮะ ถ้าลูกอยากทำธุรกิจอะนะ แม่มีเงินให้ลูกอยู่ก้อนหนึ่ง แต่เราเนี่ยอย่าไปทำลายอนาคตของเขาเลยนะ
แม่ครับ ผมขอโทษ
ร้องไห้ทำไมเหรอ?
ผมคิดถึงแม่ครับ